วิธีเปลี่ยนมือจับนะครับ โอเค คลิกขวาที่ตู้นะครับ Cabinet Sense Component Choose New Handle นะครับ ตอนนี้มือจับของตู้นะครับ มันจะเป็นแบบปุ่ม เราก็ต้องเลือกแบบปุ่มนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกแบบก้าน มันจะไม่โชว์ขึ้นมานะ อ่า ตอนนี้มันเป็นแบบตุ่มกลมเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ตุ่มที่มันมี curve นิดนึง กด Open เห็นไหมครับ แค่นี้มือจับก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ทวนนะครับ คลิกขวา Cabinet Sense Component Choose New Handle ถ้าเป็นแบบตุ่มคุณก็เลือกตุ่มนะครับ ถ้าเป็นแบบก้านก็เลือกก้านนะ อ่ะ กรณีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบก้านนะครับ ผมก็เข้าไปเปลี่ยนก่อน ที่หน้าบาน Handle เป็นแบบก้าน อ่ะ ผมว่าก้านนี้มันไม่สวยใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดิมเลย คลิกขวาที่ตู้ Cabinet Sense Component Choose New Handle อ่า เราเลือกเลยก้านแบบไหนสวย นี่อันนี้เป็นก้านที่ผมปั้นขึ้นมาเองนะ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ผมได้มาแล้ว ตัวมือจับครับ ก็เท่านี้ อันนี้เป็นวิธีเปลี่ยนมือจับนะครับผม เดี๋ยวจะมี เอ่อ เดี๋ยวจะเรียนวิธีสร้างมือจับของตัวเองนะครับ